ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับอิ๋ว Style Thapanee อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอิ๋วมีวิธีกำจัดกลิ่นรักแร้มาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับอิ๋วเองนะคะ มีกลิ่นตัวแรงมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเลยนะคะ ก็ใช้โรลออนมาตลอดเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าโรลออนเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถจะกำจัดกลิ่นได้อยู่ตลอดทั้งวันนะคะ ก็ใช้ไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยที่เป็นปัญหากวนใจมากก็คือกลิ่นมันติดเสื้อนะคะ ตีกันทั้งกลิ่นเต่ากลิ่นโรลออนนะคะ พอซักแล้วเอามาใส่เนี่ยสักชั่วโมงสองชั่วโมงกลิ่นก็ออกแล้วค่ะ เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียนั้นมันสะสมอยู่ที่เสื้อใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับเหงื่อเราที่ออกมาด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้กลิ่นแรงมากเลยนะคะ มีกลิ่นเร็วมากด้วย ตอนนี้นะคะก็มาเจออยู่หนึ่ง item นะคะ ก็คือเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะ Panoxyl เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะว่ามันคือโฟมล้างหน้านะคะ พอดีอิ๋วมีโอกาสได้ pre-order สินค้าจากอเมริกามานะคะ แล้วก็พี่ที่เขาอยู่อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าหมอโรคผิวหนังเนี่ยแนะนำให้ใช้กับรักแร้ค่ะ เพราะว่ามันมีตัว benzoyl peroxide สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่า บี พี หรือว่าที่เราเรียกกัน Benzac นะคะ เวลาที่เราใช้ไปนะคะ มันยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็ทำให้เหงื่อที่ออกมาเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะ
วิธีใช้หลังจากที่เราอาบน้ำฟอกสบู่ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้กับรักแร้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บีบใส่ฝ่ามือแล้วก็ถูให้ทั่วฝ่ามือนะคะ แล้วก็ทาไปที่รักแร้ทั้งสองข้าง ทาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทิ้งเอาไว้หนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด
ก็ตัวนี้นะคะ อยู่ใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วเห็นผลดีก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ต้อง pre-order นะคะ ไม่มีขายในไทย เดี๋ยวอยู่จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ราคาหลอดละประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่ามารักษาสิวได้ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอยู่ไม่เคยลองนะคะ ตัวนี้ แต่เห็นมีช่องที่เขามีรีวิวอยู่ลองไปหาดูได้นะคะ ส่วนตัวใช้แค่กับรักแร้เท่านั้นค่ะแล้วก็ในเรื่องของความขาวมันก็ไม่ได้ช่วยมากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ทำให้รักแร้ที่อยู่เอ่อมีอยู่เนี่ยมันคล้ำลงไปนะคะ ก็รักแร้อยู่ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ใช้ตัวนี้รับรองค่ะว่าไม่ทำให้มันคล้ำแล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ สัตว์ส้ม ตัวนี้นะคะหลังจากที่อาบน้ำเสร็จยังไม่ต้องเช็ดตัวนะคะ อยู่จะใช้ตัวนี้แทนโรลออนเลยนะคะ ก็ทาไปที่บริเวณรักแร้ทั้งสองข้างนะคะ หรือเพื่อนๆจะสะดวกเป็นโรลออนก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ใช้ตัวโฟมล้างหน้าตัวนั้นก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะคะว่าออกไปข้างนอกทั้งวันเนี่ยมันจะเอากลิ่นอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้เวลา เที่ยงครึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวสัก ช่วงเย็นๆเนาะเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่า กลิ่นจะเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงจะครึ่งแล้วนะคะ ออกมาจากบ้านตั้งแต่ประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็ไปกิน after ยำมานะคะ ไปนั่งคาเฟ่มา ก็อากาศค่อนข้างร้อนด้วยนะ แล้วก็มีเหงื่อออกที่รักแร้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน อืม ก็ยังไม่มีกลิ่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ว่าไม่มีกลิ่นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวให้คนข้างๆมาลองพิสูจน์ดู พี่หน่อย
จัดไป ไม่มีไม่มีกลิ่นจริง
เคคนข้างๆบอกว่าไม่มีกลิ่นนะคะ
ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสได้ซื้อแล้วลองแล้วเห็นผลหรือไม่เห็นผลยังไงนะคะ มาคอมเมนต์บอกอยู่บ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะอิ๋วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ